สวัสดีครับสาระดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวการใช้งาน tcl เจ็ดห้า c หกสี่ห้า ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยขอพูดสเปคคร่าวๆก่อนนะครับ ความละเอียดหน้าจอ สี่ เค QLED เทคโนโลยี Quantum Dot โอ เอส Google TV เวอร์ชันสิบเอ็ด รองรับระบบ Dolby Vision และ เอช ดี อาร์ เท็น Plus รองรับระบบเสียง Dolby Atmos ซี พี ยู หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ แรม สอง กิก รอม สิบหก กิก ความสว่างหน้าจอ สี่ร้อยห้าสิบ นิต อัตรา refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ รองรับการเล่นเกม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ หลังจากที่ผมได้ลองมาใช้งานจริงๆนะครับ ซื้อมาได้ หนึ่ง เดือนแล้วนะครับ ก็สามารถลงแอปเพิ่มได้นะครับ เป็นของ Google TV นะครับ อันนี้มีให้โหลดได้นะครับ อันนี้เป็นแอป Disney Plus Hotstar นะครับ แล้วก็ Netflix เอช บี โอ Go Prime Video อันนี้ True ไอ ดี ที วี นี้สามารถใช้ดูทีวีได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ถึงจะสามารถดูได้ YouTube Monomax นะครับ ก็มีหลายแอปนะครับให้เลือกดาวน์โหลดกันได้นะครับ สำหรับข้อดีในการใช้งานตั้งแต่ซื้อมานะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง เดือนนะครับ ข้อดีข้อแรกก็คือ หน้าจอมีขนาดใหญ่นะครับ ดูหนังดูซีรีส์ได้เต็มตานะครับ เครื่องเดิมที่ผมใช้นะครับ มีขนาดหน้าจออยู่ที่ สี่สิบเก้า นิ้วนะครับ การใช้งานก็ใช้ได้อยู่นะครับ ดูหนังดูอะไรผมก็ชอบอยู่ แต่พอมาเปลี่ยนมาเป็นเครื่องนี้นะครับ ผลปรากฏว่าโอ้โห ดูแบบคล้ายๆกับโรงภาพยนตร์อยู่ในบ้านเลยนะครับ หน้าจอมันใหญ่มากนะครับ ดูเต็มอิ่มนะครับ ข้อดีข้อที่สองก็คือเสียงนะครับ เสียงกระหึ่มนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะแถม soundbar มาด้วยนะครับ soundbar เขาแถมมาเสียงก็ใช้ได้เลยนะครับ เพิ่มความอรรถรสในการรับชมวิดีโอนะครับ ทั้งภาพและเสียงมาเต็มนะครับสำหรับข้อที่สามนะครับ ก็คือราคาถูก ถ้าเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้รับนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆในเรทราคานี้นะครับ ก็จะไม่ได้รับเทคโนโลยีอะไรขนาดนี้นะครับ แต่อันนี้ได้รับทั้งหน้าจอเป็นแบบ QLED นะครับ เป็น Google TV มี Dolby Vision มี Dolby Atmos นะครับ แล้วก็อัตรา refresh rate ตั้ง หกสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็รองรับการเล่นเกมที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ Bluetooth ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ รองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ อันนี้ก็คือถือว่าคุ้มค่าในเรทราคานี้นะครับ ข้อดีข้อที่สี่นะครับ สามารถดูแอปสตรีมมิ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Netflix Disney Plus Hotstar นะครับ หรือว่า YouTube อย่างนี้นะครับ สามารถดูได้ แต่มีข้อแม้นะครับ ก็คือต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องซื้อกล่อง Android มาต่อเพิ่ม เพราะว่ามันเป็นทีวีแบบ Google TV นะครับ สามารถดาวน์โหลดแอปมาได้เลย ข้อที่ห้านะครับ สามารถต่อกล่องรับสัญญาณดาวเทียมดูได้เช่นเดียวกันนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันดูได้เฉพาะ Netflix หรือว่ามันดูได้เฉพาะ YouTube หรือเปล่า ต้องต่ออินเทอร์เน็ตอย่างเดียวไหมนะครับ ไม่ใช่นะครับ เราสามารถต่อกล่องรับสัญญาณดาวเทียมดูได้เช่นกันนะครับ ทีนี้มาดูข้อสังเกตกันบ้างครับ ข้อสังเกตนะครับ ข้อแรกก็คือ หนังที่เป็น เอช ดี อาร์ จะเป็นภาพวูบวูบวาบวาบนะครับ คำว่าวูบวูบวาบวาบก็คือก่อนที่ภาพจะตัดมาที่ฉากมืดใช่ไหมครับ ในเฟรมนั้นนะครับ มันจะมืด drop ลงก่อนนิดนึงนะครับ แล้วทีนี้มันก็จะตัดฉากมาที่ฉากมืดครับ แล้วทีนี้เวลามันจะเปลี่ยนภาพไปที่ฉากที่มันสว่างนะครับ จากที่มันมืดอยู่ดีๆนะครับ มันก็จะแสงหน้าจอมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเองนะครับ ปุ๊บขึ้นมา แต่มันก็จะตัดภาพไปที่ฉากสว่างนะครับ เป็นการ dim แสงลดแสงลงไปแบบอัตโนมัตินะครับ แต่ว่ามันมันจะไม่พร้อมกันกับฉากนะครับ ก็คือมันจะเป็นก่อน สมมุติฉากหน้ากำลังจะสว่าง อยู่ในฉากอยู่ในถ้ำอยู่ดีแสงหน้าจอมันก็วูบขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัดไปที่สว่าง ทีนี้พอมันจะตัดภาพมาที่ฉากในถ้ำนะครับ จากที่มันสว่างมันก็จะ dim แสงลงไปวูบลงไปนะครับ อันนี้เห็นได้ยินว่ามันเป็นมาหลายรุ่นแล้ว อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เห็นเขาเล่ามานะครับ หรือว่าเป็นเฉพาะรุ่นนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ท่านไหนที่เป็นอาการแบบนี้ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ มาเล่าสู่กันฟังครับ ก็สังเกตข้อที่สองนะครับ เวลาที่เรารับชมไฟล์วิดีโอเนี่ย ก็คือไฟล์วิดีโอสมมุติเรามีไฟล์วิดีโออยู่ในแฟลชไดรฟ์ใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เราก็เอาไฟล์วิดีโอนั้นนะเสียบเข้าทีวีนะครับ ภาพมันจะเป็นหน่วงๆนะครับ ถ้าเป็นไฟล์วิดีโอที่มีขนาดใหญ่นะครับ ภาพมันจะหน่วง เวลาเล่นวิดีโออยู่ดีๆ รับชมอยู่ดีๆ มันก็จะแบบกระตุกนิดหน่อยเป็นหน่วงๆระยะระยะนะครับ เป็นระยะระยะ แต่ถ้าไฟล์ไม่ใหญ่มากก็จะดูลื่นไหลโอเคนะครับ ไม่ไม่มีปัญหาครับ ข้อสังเกตข้อที่สามนะครับ คือไม่สามารถอ่านไฟล์ได้จาก external นะครับ external ก็คือเป็นที่เก็บข้อมูลนะครับ เวลาคอมพิวเตอร์เต็มเนี่ยเราก็จะซื้อ external มาใช่ไหมครับ แล้วในนั้นมันอาจจะมีไฟล์วิดีโอที่เราไปถ่ายมานะครับ ถ่ายงานถ่ายอะไรมา ทีนี้เราอาจจะไปเสียบดูในทีวีได้นะครับ พอเราเอาเข้าไปเสียบปุ๊บ มันก็จะไม่สามารถอ่านไฟล์นะครับ ไม่สามารถรองรับ external ได้นะครับ อันนี้ของผมทดลองเสียบดู external ของผมอยู่ที่ ห้าพัน กิกนะครับ หรือว่า ห้า เทราไบต์นั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อดีและข้อสังเกตนะครับ คือถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตเนี่ยเราสามารถดูแอปสตรีมมิ่งได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดเพิ่มได้นะครับ แอปไหนที่ไม่มีในเครื่องนะครับ สามารถเข้าไปหาโหลดมาได้นะครับ ทีวีเครื่องนี้ผมว่ามันเหมาะกับการรับชมทีวีแบบครอบครัวนะครับ เอาไว้ดูจอใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับสำหรับคนที่ไม่ซีเรียสเรื่องภาพนะครับ เพราะว่าบางทีนั่นแหละครับ เวลาเรารับชมวิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ มันก็จะวูบๆวาบๆเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ใช่วิดีโอแบบ เอช ดี อาร์ เนี่ยมันก็จะปกตินะครับ ดูได้ปกติเลย จอใหญ่สะใจนะครับ ดูทีวีดูละครไทยเนี่ยโอ้โหเต็มตานะครับ สามารถ cast วิดีโอนะครับจาก YouTube ในมือถือเราเนี่ยส่งขึ้นทีวีได้นะครับ ดูจอใหญ่ๆได้นะครับ ถ้าเทียบกับราคาและความคุ้มค่าที่ได้รับนะครับ ผมก็ว่าความคุ้มค่าดีนะครับ ไม่เหมาะกับใครนะครับ ไม่เหมาะกับคนที่ซีเรียสนะครับ ซีเรียสเรื่องภาพนะครับ ต้องการดูวิดีโอ เอช ดี อาร์ นะครับ แบบว่าไม่ไม่มีสะดุดอย่างนี้นะครับ ก็คือจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าทีวีเครื่องนี้รองรับก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็จะไม่เต็มที่นะครับ มันยังมีกระตุกกระติกนิดหน่อยนะครับ ยังไม่สมบูรณ์ perfect นะครับ ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับการใช้งานทีวีมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อนๆก็สามารถตัดสินใจดูนะครับว่า ฟังจากท่านอื่นหลายๆท่านพูดมาแล้วรู้สึกแบบไหนบ้างนะครับ อยากซื้อมากขึ้นหรืออยากซื้อน้อยลงอันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ผมซื้อมาใช้จริงนะครับ แล้วก็เอามาเล่าสู่กันฟังแค่นั้นเองนะครับ
เก้าสิบวินาที สามสิบวินาที หมดเวลาทุกคนออกมาไปกัน
เป็นยังไงบ้าง
ดีเลิศดีมาก
เหรอ ดอลลาร์ธนบัตรดอลลาร์ทุกคน
ไม่มีห้องนิรภัยที่เจาะไม่ได้หรอกนะ มันทนแดดทนฝน กันกระแทก และ กันขโมย
นี่เป็นห้องนิรภัยแน่นหนาที่สุดในสหรัฐอเมริกาอาจจะในโลกครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เจ็ดพันล้านดอล